ฮัลโหลทุกคนกลับมาเจอกับลิเดียอีกครั้งแล้วนะคะ ก็วันนี้กลับมาเจอกับหน้าสดของเราอีกแล้วนะคะ คือคลิปนี้ลิเดียจะมาบอกวิธีทำยังไงให้หน้าเรียวขึ้นนะคะ สองสาม วันที่ผ่านมานี้นะคะลิเดียรู้สึกว่าผิวหน้าของลิเดียรู้สึกว่าหน้าของลิเดียมันใหญ่นะคะ ตอนเวลาที่ถ่ายรูปแบบมุมไหนแล้วมันรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปนะคะลิเดียก็เลยแบบหาวิธีที่จะทำให้หน้าแบบเรียวเล็กลงนะคะ เพราะว่าตอนเวลาที่เราเซลฟี่อ่ะมันก็แบบต้องการให้แบบหน้าเรามัน V shape ใช่ไหมแต่ว่า สองสาม วันที่ผ่านมารู้สึกว่าหน้าตัวเองแบบใหญ่มากเลยแบบหันตรงข้างๆแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ใหญ่แล้วมันแบบอ้วนๆอ่ะ คือลิเดียไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าลิเดียแบบไม่ได้ไปเสริมจมูกไม่ได้ไปทำจมูกหรือเปล่ามันก็เลยแบบทำให้หน้าเราดูแบบอ้วนๆนะคะลิเดียก็เลยไปหาวิธีมานะคะว่าทำยังไงเนาะคือวิธีนี้ลิเดียได้ลองทำไปแล้วนะคะลิเดียทำไปประมาณสามวันเนาะแล้วลิเดียรู้สึกว่าโครงหน้าของลิเดียคือแบบมีเล็กลงนะตอนเวลาที่แบบถ่ายรูปอะไรมันก็ดูแบบไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่นะคะ คือตอนเวลาที่เซลฟี่อ่ะมันก็แบบดูแบบเออมันยังโอเคมันยังเล็กลงนะคะ คือก่อนที่ยังไม่ได้นวดหน้ามันทำให้ลิเดียรู้สึกแบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะทำให้ตัวเองรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมหน้าเธอใหญ่ขนาดนี้อะถ่ายรูปแบบเป็นหน้าซาลาเปาเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นลิเดียจะไปมาร์กหน้าก่อนนะคะลิเดียจะแนะนำให้นวดหน้าตอนที่ทาสกินแคร์หรือว่ามาร์กหน้านะคะ เพราะว่ามันจะนวดได้ง่ายนะคะ แล้วก็มันจะลื่นเนาะก่อนอื่นลิเดียขอไปมาร์กหน้าก่อนนะคะ ก็ลิเดียจะมาร์กหน้าเอาไว้ประมาณแบบ ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวผ่าน ยี่สิบ นาทีเรามาเจอกันเนาะ ตอนนี้ครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนวดผิวหน้ากันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกของการนวดผิวหน้านะคะ ก็ลิเดียจะนวดไปตามรูขุมขนนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะ จะเริ่มนวดตรงหน้าผากก่อนเลยนะคะ ทำสักประมาณสิบครั้งนะคะ แล้วก็มาตรงใต้ตานะคะ เรานวดขึ้นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ค่อยๆนวดลงมาตรงแก้มตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มาตรงคางเนาะ ตรงคางนะคะ เราต้องนวดลงแบบนี้นะ เราต้องใช้มือแบบทำลงแบบนี้นะคะ คือถ้าใครที่ยังไม่รู้วิธีนวดตามรูขุมขนอ่ะ ลิเดียแนะนำให้ search Google นะคะ คือเขาจะมีวิธีแบบสอนให้เรานวดผิวหน้าตามรูขุมขนนะคะ ก็สำหรับใครที่มีร่องแก้มตรงนี้นะคะ สามารถนวดแบบนี้ได้เลยนะ นวดขึ้นนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือเราจะทำมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งมืออยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็กดนะ กดตรงใต้ตาก่อนนะคะ กดประมาณสิบครั้งนะคะ กดแบบแรงๆเลยก็ได้นะ แต่ว่าไม่ต้องแรงมากก็ได้นะคะ สามนะคะก็คือจะทำมันกับเมื่อกี้เลยนะคะแต่ว่าเราจะเลื่อนมาอยู่ตรงใต้แก้มตรงนี้เลยนะคะนี่ตรงจมูกตรงนี้นะคะเราก็จะแปะเอาไว้นะ ทำเหมือนเดิมนะคะกดประมาณสิบครั้งนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะนวดมันกับเมื่อกี้เลยนะคะแต่ว่าเราเลื่อนที่มาตรงแบบตรงแบบตรงปากตรงนี้นะคะแล้วก็ค่อยขึ้นไปถึงด้านบนนี้นะคะ ขั้นตอนที่ห้านะคะเราจะทำมือแบบนี้นะคะตั้งอยู่ตรงใต้คางแบบนี้นะคะคือวิธีนี้นะคะเราสามารถลดเหนียงได้ด้วยนะคะนี่สำหรับใครที่มีเหนียงเนาะก็เราจะตั้งตรงนี้เริ่มจุดตรงที่ใต้ เริ่มจุดตรงที่ใต้ปากของเราเลยนะคะก็จะกดนะคะ กดหรือว่าดึงก็ได้นะคะแต่ว่าลิเดียจะดึงนะดึงแล้วก็มาถึงหลังหูตรงนี้นะคะหลังหูของเราแล้วก็เอาไปด้านหลังแบบนี้นะคะ เราเหมือนกับดึงเนื้อของเราแล้วก็มาทิ้งอยู่ตรงคอเรานะคะ แล้วก็ข้างนี้ทำเหมือนกันเลยนะคะเราแบบทำนิ้วแบบนี้แล้วก็ตั้งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะวิธีนวดหน้าทำให้หน้าเรียวขึ้นนะคะสำหรับใครที่ลองเอาไปทำตามแล้วรู้สึกว่าเห็นผลก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกกันด้วยนะคะก็คลิปนี้ที่เดียจะประมาณนี้นะคะหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะก็คลิปนี้เดียขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ